ไปดีพี่น้องหมดสุขุทุกคนเด้อจ้ามี เอฟ ซี เพิ่นทักมาว่ะ สาวอ้นไปถ่ายเฮือนให้เบิ่งแหน่ว่ะ อ่าคลิปเฮือนน่ะอ้นมีแต่ให้เบาเต้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อคันอยากเบิ่งคลิปถ่ายยามเฮือนนำซานละให้ไปเบิ่งช่องเต้เต้สวรรณเขตพี่น้องเอ้ย อ้นแหละสิถ่ายเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นว่าถ่ายให้เบิ่งแหน่ให้ถ่ายอ่ะบัดนี้อ้นก็สิไปถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็คลิปต่อไปก็จึงสิ ปล่อยให้บ่เต้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นขอมาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังเด้สองแม่ลูกนี่เนาะ สาวแก้วกับลูกนี่นะ
จ้าฝนตกมันก็ใส่น้ำกันอย่าง
ฝนตกเนาะ
ตัดต่อคลิปกำลังตัดต่อ
อ่าเพิ่นกำลังตัดต่อคลิปลง YouTube เด้อพี่น้องเด้อแม่แก้วกะ ฝากติดตามช่องเพิ่นให้พี่น้องเอ้ย บ่าวเพ็ญ Channel พี่น้อง ไปแล้วก็สิไปนะพี่น้องเอ้ย อ้นสิไปหยอกสร้างไผเด้อพี่น้องเด้อสิไปถามเพิ่นพี่น้อง สร้างไผกับหมู่ของบ่เต้เองพี่น้อง <laughs> สายโสดเนาะพี่น้องเนาะ สิไปถามสิไปเว้าหยอกหยอกอันนั่นกันเด้อพี่น้องเด้อ หยอกหมู่บ่เต้กับพี่น้อง เราเคยเว้าหยอกกันนะน้องเนาะ เคยตะกี้เคยลิ้นเคยกินนำกันคันสิว่าละหมู่ของบ่เต้ผู้นี้น่ะอ้นรู้จักก่อนบ่เต้อีกเด้อพี่น้องเด้อ รู้จักก่อนบ่เต้เป็นสองสามปีแล้ว รู้สร้างไผนี่แล้วจึงมารู้กับบ่เต้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งพี่น้อง สร้างไฟเป็นเฮ็ดจั่งซั้นแล้วก็สิติดอันนั้นนำพี่น้อง เขาเอิ้นหยังดอกไผ่บ่พี่น้องโซในเสาอันบัวเสานี่พี่น้องเอ้ย ไปเข้าไปเบิ่งนำกันเลย เลยพี่น้องเพิ่นสิ เจาะแบบนี้นะพี่น้องเนาะนี่เจาะแบบนี้ไว้เลยพี่น้องเด้อนี่ เจาะเจาะไว้ เดี๋ยวเพิ่นติดแล้วตัวใหญ่พี่น้องดอกไผ่ตัวใหญ่เนาะยังตัวนั้นพี่น้อง ติดตัวนี้ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เดี๋ยวติดแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ดอกไผ่ตาแมวเด้อพี่น้องเฮือนอ้นสิเจาะดอกไผ่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ดอกไผ่นี่บ่พอมันบ่อ้าย ทางนี้ดอกหนึ่งบ่พอประมาณสี่ดอกพู้นแหละแล้วก็สิไปเอาแบบนี้พี่น้อง สร้างไฟเฮาพี่น้องกับหมู่ของบ่เต้แหละพี่น้องเอ้ยมาแต่สวรรค์พู้นพี่น้อง สายโสดบ่อ้ายก็มาซอยอีกมื้อนี้ เพิ่นมาแต่เกี่ยวข้าวบ่อ้ายก็มี เอฟ ซี ถามว่า บ่อ้ายไปไสคือบ่เห็นบ่อ้ายหลาย มื้อแล้วเพิ่นเมื่อเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นหาก็มาค่ายเพิ่น
ตู้ซักผ้าบ่วะ
หึ
ตู้ซักผ้าบ่
ตู้ซักผ้า ตู้ซักผ้าเสียไว้หั่น ตู้เย็นน่ะ ตู้เย็นถ้าว่าเขาเสียไว้นี้ตู้เย็นน่ะ ตู้เย็นว่าเสียไว้นี้ ไว้นี่แหละแถวนี้แหละ
ยับเข้ามาพี่ก็ได้มาแทงปาก
เออ
ปากบ่สูงมันได้หรอกประมาณนี้
เพิ่นว่ามื้ออื่นน่าจะแล้วเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะข้างนอกก็ให้เพิ่นอันนั้นสิเฮ็ดอันนั้นให้อีก ซื้อสวิตช์ เปิด น้ำเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามอเตอร์ไฟเข้าเรือนนี่ พัดลมดูดอากาศนี่ก็สร้างไฟเพิ่นติดให้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ของน้ำนี่พี่น้อง ดอกไฟนี่ก็สิติดส่วนนั้นส่วนนี้พี่น้อง สองดอกเด้อพี่น้องเด้อทางหลังเรือนครัวนี่ สองดอก ผักเฮากะ เคี้ยวอุ้มทุ่มละบัดนี้ อันนี้เพิ่นว่าบ่แม่นมันแคบขับแคบบ่วะ เฮาก็เฮ็ดส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องมื้อหน้ามื้อนายเฮาก็สิได้เกาะออกต่อออกอีกเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดออกไปอีก นี่อ้ายเพิ่นสิเทให้เฮ็ดให้พี่น้อง ก็สิเททางพุ่นไปอีก เทออกไปพุ่นน่ะสิเฮ็ดบ่อล้างถ้วยล้างบ่วงเนาะพี่น้องเนาะเวลาขึ้นเฮือนขึ้นซานมันจึงบ่เปื้อน น้ำก็ให้ไหลลงมาหนองนี่ แล้วเฮาจึงสิถมเด้อพี่น้องเด้อหนองเด้อยังสิถมให้แล้วในภายในเฮือนก่อนในตัวเฮือนเฮาก่อนเนาะ แล้วภายในตัวเฮือนเฮาก่อน นี่ครับส่วนที่เหลือก็ค่อย แต่งค่อยเติมไปสักหน่อยขาดเหลือหยังเนาะพี่น้องเนาะ สอดแบบนี้ก็งามหนีบกิบก็งามบ่พี่น้องหนีบกิบบ่งามพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบนี้แหละงามพี่น้องนี่
อันนี้แล้วงามกว่ามัดยกแล้ว
สอด สอดท่อสอดท่อนี่งามกว่าเด้อพี่น้อง
ที่กิบมัดยกแล้วมีแต่แบบนี้ส่วนหลาย
บ่
มันยากเขาอยากเฮ็ด แต่นี่มันงามกว่ามันเสียงเลย
บ่
เสียงใส่ไปกระดานใส่งาม ไปไอ้สูงกว่าน้อยนึงตู้ซักผ้า อย่ามันสูงอย่าตู้ซักผ้าสูงเสียบคน
บ่
พอดีเลยวิท
สูงอยู่ อยู่แถวนี้ก็เฮ็ดอยู่บ่ปักให้เฮ็ดให้ในเด้อแถวนี้เด้ออ้าย ปักให้เพิ่นเฮ็ดให้อีกเนาะพี่น้องเนาะ คันสิเอาตู้เย็นมาตั้งอยู่นี่มันมันสิคาทางเข้าห้องเก็บของพี่น้อง ต้องไว้สนนั่นพี่น้อง บ่ให้มันโล่งๆเลยเวลาย่างเข้า ห้องเก็บของเฮานี่ก็ ก็จะให้บ่าวเต้เมียนเด้อพี่น้องเด้อสังกะสีเฮาก็เหลือสองแผ่นเนาะพี่น้องเอ้ย กะโลห้องนอนเฮาอะ เหลือแผ่นหนึ่งพี่น้อง เหลืออัน บ่ละแผ่นสองแผ่นพี่น้องเอ้ย ไก่พี่น้องเอ้ยแม่ พ่อกับแม่เพิ่นก็ยังหามื้อหายามเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้ขึ้นเดือนสิบสองนี่เด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นเดือนสิบสองก็ สิเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย บางทีก็สิ ล่ม ล่มงัวเนาะพี่น้องเนาะ ลาบซี้นลาบหยังพี่น้อง เบิ่งก่อนพี่น้อง ว่าเบาเต้เพิ่นติดต่อหาหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นหานะว่าสิเบิ่งหางัวให้พี่น้อง อือหือ ก็ยังบ่สำเร็จเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งมื้ออื่นเด้พี่น้องเพิ่นลมดูอากาศค่ะ เพิ่นติดไปนำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ดอกไผ่นี่ติดแล้วเรียบร้อยห้องโถงก็แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ยังแต่นี่แหละนี่ อันนี้ก็ ไฟเฮาห้องโถงนี่ตัวใหญ่นี่มีอันหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนนี้ก็มีอันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ดอกไผ่ตาแมวเฮานี่ ตาแมวเฮานี่บ่พอจักอันเนาะ
เขาเขา
สร้างไฟกระโสดพี่น้องเอ้ย
มาหมดสั่งไว้ หมดสั่งไว้
หยอกเพิ่นนี่แล้วพี่น้องเอ้ย คาสิบ่าวนี่ก็ฮู้จักก่อนบ่เต้อีกเด้อพี่น้องไอ้วินี่
เป็นไรล่ะ
อันฮู้จักนะเห็นก่อนนะเรื่องเพิ่นนี่ก่อนเพิ่นไปลิ้นในห้างเจติมเลยพี่น้องเอ้ย
เออ ไปถึงนะ
ไปลิ้นไปหยังแล้วก็ฮู้จักกันหักแพงกันเป็นอ้ายเป็นน้องกันพี่น้องเอ้ย ก็มาเห็นบ่เต้บ่เต้ก็มาซอยเวียกในห้างเจติมมาแหละ เห็นกันอยู่ในห้างพี่น้องเอ้ย
เออ แหย่กันไปไปเซ็ง
ใช้ไผขดบ่ พาเลาะอีกก่อนพี่น้องเอ้ยอ้นนะ พาเลาะแต่ละห้องกันเด้อพี่น้องเด้อ อันเด้ห้องนี้ก็ติดดอกไฟใส่แล้วเรียบร้อยพัดลมดูดอากาศแล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะ ห้องนี้ มาห้องนี้เฮาก็ เดี๋ยวติดพัดลมดูดอากาศแล้วแล้วพี่น้องเพิ่นว่ามื้ออื่นนี่แล้วเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่อันนี้ห้องนอนอ้น ยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อยังบ่ได้ติด แล้วแต่สองห้องนอน อันนี้จักสิแม่นหยังพี่น้องเอ้ย เออของบ่เต้พี่น้องอัน พยางหมู่เพิ่นเอาให้ นี่ก็ ให้พี่น้อง ห้องนอนเพราะว่าสร้างไฟเพิ่นก็สิที่แรกว่าสิให้เพิ่นนอนสิขอนอนห้องเบอร์แปดนำเฒ่าคิมลูกชายเฒ่าแปงเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสร้างเพิ่นสิเมื่อ เบิ่งบ้านพี่น้องเพิ่นมักเบิ่งบ้านเบิ่งหยังเนาะพี่น้องเนาะคือกันกับบ่เต้ล่ะมักเตะบอกเตะบ้านเพิ่นสิเมื่อ เมื่อเที่ยวเอาเนาะพี่น้องมื้ออื่นเช้าเพิ่นสิออกมาแต่เช้าเนาะ
นี่
ห้องน้ำห้องนอนของอ้นพี่น้อง
นี่ ตื้อตื้อสองดอกอยู่ทางนี้มีฮะ
นี่
หลังใส่เรียวเลย
เอามีขายหมดแล้วมันมีแต่ซื้อกับ
จักแล้ว
ตัวนี้ใส่ดอกยาวตัวนี้อะไรบ้าง
ตัวใด
แต่สีแดง
พี่น้องสิแล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อพ่อแม่เพิ่นก็ หามือหายามเนาะพี่น้องเนาะเพดานหลังคาก็ ยังบ่ทันได้อันนั้นแล้วล่ะพี่น้องเฮ็ดโครงมันยังแต่เอามีแต่ติดเพดานใส่เนาะพี่น้องเนาะ ทางเบื้องนี้ก็ เพิ่นติดแล้วเห็นบ่พี่น้องทางด้านข้างเบื้องนี้ข้างเบื้องนี้เพิ่นติดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องคลิปนี้อ้นก็ถ่ายให้เบิ่งซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องสบายดีพี่น้อง